ดีจ้ะพี่น้อง มามามื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดหยังจ้ะ ข้อยสิพามาอบครัวซองเนาะจ้าเนาะ ครัวซองข้อยก็ซื้อแบบแบบแช่แข็งมาเนาะจ้าเนาะซึ่งครัวซองมันมีหลายแบบหลายอย่างหลายขนาดเนาะจ้าเนาะ ครัวซองอันนี้ข้อยซื้อมาในกล่องหนึ่งมันสิมาเป็นเป็นกล่องเป็นลังเลยไหมพี่น้องลังหนึ่งนี่มีอยู่สี่สิบห้า สี่สิบห้าชิ้นเนี่ยพี่น้อง อ่า อยู่ที่สิบสองยูโรสิบสองยูโรกว่าๆถูกมากๆแล้วก็ ข่อยสิเลือกเอาแบบว่าครัวซองบ่มีไส้ทางในเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่มักแบบมีไส้ มันสิมีแบบมีไส้ทางในใส่แยมใส่ช็อกโกแลตใส่หยังจั่งซี้แม่จ้าแต่ว่าข่อยมักกินแบบบ่มีไส้พี่น้องเนี่ย นี่ข่อยก็ได้เอาแบบธรรมดามาเฮาเอามาอบเองจ้า ครัวซองมันสิมีแบบ เอาออกจากฟิต ไว้ข้ามคืนแล้วมันจั่งค่อยสิพองขึ้นก็มีแต่ครัวซองตัวนี้ ข่อยบ่ได้เอาออกจากฟิตสูตรบ่ได้เอาออกจากฟิตมาไว้ข้ามคืนสูตรเอาออกจากฟิตอบเลยจ้าครัวซองตัวนี้ ที่ข่อยใส่อบอยู่นี่จ้า นี่ โฟนโนข่อยกระดาษโฟนโนใหญ่ข่อยข่อยบ่ได้ลงไปเอาพี่น้องข่อยก็ได้ได้ใส่โฟนโนน้อย ข่อยสิแพ็คถุงหนึ่งถุงละสี่ชิ้นแค่นี้พอพี่น้อง เพราะว่ากินบ่เบิดแม่จ้าก็เลยเฮ็ดแค่สี่ชิ้นคนสี่คนก็เลยกินคนละชิ้นพอเวลาเขาอบสุกมาแล้วเขาก็ชิ้นใหญ่อยู่จ้ะอ่าครัวซองตัวนี้ อ่าเวลาในการอบเนาะจ้าเนาะครัวซองตัวนี้สิใช้ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาไฟบนล่างหนึ่งร้อยหกสิบองศาใช้เวลาอบอยู่ที่สามสิบห้านาที โดยที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยจ้ะเข้าโฟนโนไปเรียบร้อยบ่ต้องไปกลับหน้ากลับหลังตั้งเวลาไว้เลยสามสิบห้านาที เดี๋ยวได้สามสิบห้านาทีแล้วเฮาจังค่อยมาเบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าเขาสุกแล้วหน้าตาเขาสิเป็นจังไดเนาะจ้านี่เนาะจ้าหน้าตาครัวซอง ที่เฮาเอาเขาไปอบมาอ่า สามสิบห้านาทีเนาะจ้าเนาะนี่เขาก็สุกแล้วออกมาหน้าตาเขาก็สิเป็นแบบนี้แล้วจ้า โดยที่เฮาบ่ต้องไปกลับหน้ากลับหลังยากแล้วพี่น้องเฮาเอาเข้าโฟนโนไว้เลยตั้งความร้อนหนึ่งร้อยหกสิบใส่เวลาอบสามสิบห้านาทีครัวซองมันมีหลายแบบหลายอย่างหลายขนาดตัวน้อยตัวใหญ่เนาะจ้าเนาะแบบแช่ฟิตแบบเอาออกจากฟิตเลยหรือว่าแบบเอาออกจากฟิต เอามาไว้เอามาไว้ค้างคืนได้ไหมพี่น้อง อ่าเขาจังค่อยเอามาอบอ่าอันแบบนี้ที่ข่อยเอามาอบนี่คือว่าเอาออกจากแช่ฟิตแข็งๆน่ะ เอาออกมาอบเลยจ้ะโดยที่ว่าเราบ่ต้องมาพักไว้ค้างคืนได้ไหมจ้ะอ่าแล้วมันก็สิมีแบบขนาดไส้น้อยไส้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะครัวซองเนาะ อันนี้ของข่อยมันสิใส่พอดีจ้ะใส่บ่น้อยใส่บ่ใหญ่ แต่ก็ถือว่าใส่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะนี่ใส่เวลาอบสามสิบห้านาทีแล้วออกมาขนาดตาก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้ะเห็นบ่ น่ากินบ่เนี่ยจ้ะ เขาก็สิสุกทั่วถึงเห็นบ่จ้ะสุกทั่วถึงเบิดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเนาะจ้ะเนาะนี่ เขาก็สิ เขาสิบ่ยุบบ่ยุบลงนะแม่จ้ามันสิมีจังครัวซองแบบว่า นางแบบเฮาเฮาเฮาอบสุกมาแล้วเขาก็สิยอบเขาก็สิเหี่ยวแหละแม่พี่น้องอ่า สูตรนี่เขาเขาสิบ่เหี่ยวจ้าครัวซองตัวนี้ที่ข่อยซื้อมาเนี่ย ซึ่งข่อยไปหาซื้อมาห้างนี่เป็นห้างเปิดใหม่เนาะจ้าเนาะข่อยซื้อมาลองลังแรกมันก็โอเคข่อยก็ได้ซื้อมาอีกลังสองจ้ะ ถึงข่อยถือว่าโอเคมากๆเลยจ้าในสูตรนี่ข่อยมักแบบบ่ใส่แยมบ่ใส่อีหยังทางในจ้าข่อยมักแบบ แบบว่างเปล่าทางในอะจ้าข่อยบ่มักแบบมีใส่เนาะข่อยมักกินแบบนี้ ข่อยก็เลยซื้อถึงแต่แบบนี้ละจ้ามาอบนี่ นี่อบออกมาแล้วหน้าตาก็น่ากินบ่จ้าเนาะนี่แหละ กินอาหารเช้าสำหรับอาหารเช้ากินกับกาแฟน้ำมื้อเช้าเนาะจ้าเนาะข่อยก็อบกินกับกาแฟน้ำมื้อเช้าจ้ามื้อนี้ข่อยไปเฮ็ดปาท่องโก๋ข่อยก็อบครัวซองจิล่ะจ้า ทีเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามฝากกด subscribe บายบายกูกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อจ้าเด้อคันมักคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปดีๆมีคลิปอีหยังดีๆก็สิได้มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนเด้อจ้าบ๊ายบาย